ตอนนี้อยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับ
In four hundred meters, turn left. Turn left. Your destination will be on the left.
นี่นะครับกินกับก้อยโอ้โหที่จอดรถมโหฬาร นี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องให้สั่งนะฮะเพราะว่า ถ้าเผื่อซ้ำนี่จะช้ามากเราสั่งไปนี่ครับยำหนวดปลาหมึก ปลาหมึกแดดเดียว นะครับ กะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับหอยแครงลวกนะครับ ทอดมันปลากราย เนื้อปูผัดพริกนะครับ สตอ กะปิเนื้อปูก้อนนะครับปลากระพงทอดน้ำปลา มีแกงส้มปลาเรียวเซียวนะครับ มาเท่าที่ผมจำได้มีแค่นี้ครับ ชื่อร้านนะฮะนี่ฮะชื่อร้าน กินกับก้อยนะฮะ อยู่มหาชัยตอนนี้ย้ายมาที่ พุทธมณฑลสายสองครับ ชอบมากนะชอบ นะครับเอาไม่เอาแห้งๆนะย่างแบบฉ่ำๆน้ำนะปลาหมึกย่างนะ
ไม่แห้งนะคะ
อ่าไม่แห้งนะ เอาไซส์ใหญ่เลยหนึ่งตัว
ไซส์ใหญ่
นะหนึ่งที่นะครับ
ที่
อ่า
ใหญ่นะปู
อืม
ใหญ่
เนื้อ ปูผัดพริกเหลืองฮะ สดเลยอะปูใช้ได้ อืมอืมหืม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อร่อยครับ
กินเลยลูก
ทักทายทักทายหน่อยนี่ชื่ออะไรปลาอะไรเราปลาอะไร
ปลาครับ
ปลาครับนั่นปลาใครปลาน้ำปลาอะไรครับ
ปลาวาน
อ่าโอเค นั่งได้แล้วครับเดี๋ยวไม่ทันได้ทานนะครับยำหนวดปลาหมึกฮะ
ก็ไม่เป็นไร
อืม
นั่งสบายสบายเวลามานั่งโล่งๆ
ได้
ให้หน่อย
ลูกไก่
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อปลาวาน
ประมาณก็คนนี้ชื่ออะไรคนนี้
อ้าว
น้องเอิงเรื่อง
ถ่ายท
ไม่อะไรครับไม่อะไรครับเจอ เดียวครับปลาหมึกแดดเดียว อืม เป็นไงปลาดาวปลาหมึกแดดเดียวอร่อยไหม
มันกุ้งอร่อยลูก
ร้อน
ไหนขอชิมทอดมัน
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
ตรงนี้เหรอคะ
ไม่จากมหาชัยกี่ปีแล้ว นานเลยใช่ไหม แล้วน้องเคยอยู่มหาชัยป่ะ แล้วอยู่มหาชัยมาก่อนป่ะ หรือมาประจำที่นี่
อยู่ข้าวไหม
อันนี้ปูผัด สตอ
ค่ะตรง นี้ค่ะ
ตรงนี้คือพุทธมณฑลสายสองเนี่ยนะ
ค่ะเมื่อก่อนอยู่มหาชัย
เมื่อก่อนอยู่มหาชัยแล้วยังอยู่ไหมร้านมหาชัย
ไม่อยู่ค่ะ
พี่โต้งมาลูก
อืม ปูดีมาก เป็นไงครับเด็กๆเป็นไง เป็นไงปลาวานปลาวานเป็นไงปลาหมึกปลาหมึกเป็นไง อร่อยนะครับ เป็นไงครับปลาดาวปลาหมึก อร่อย นี่ก็คือ อีกหนึ่งจานเด็ดของที่นี่นะทอดมันปลากรายดูนะครับ
เลยค่ะ
มันจะเป็น
หนึบ
ไม่ใส่สีนะคะ
โอ้ดูนะครับหนึบแน่นอนนะ
ตอนนี้ผู้กินกับกำลัง
นะครับมีผมเจอก้างด้วยเอาออกมา ชิม เด้งดึงเลยเด้งดึง สั่งไว้ นี่คือปลาหมึกไซยักษ์เลยนะไซยักษ์ไซยักษ์
แล้วมันไม่มีมันไม่มี
ย่างแบบบอกกำกับไปเลยนะครับว่าขอไม่แห้งนะ เช็ค
เราจะได้ขอช้อนกลางอะไรสักอันหนึ่งที่ไม่เผ็ด
ไม่ได้
มีมีช้อนกลางที่ขอไว้ เดี๋ยวพี่แมวให้ เอามาสองอันเลยพี่ติ๋วสองสามอัน
โอ้อร่อยมากปลาหมึกดีมาก
อะไรคะ
เสียอย่างเดียว
ใหญ่เกิน
เย็น
วางตรงนู้นค่ะลูก
นี่คืออะไรครับ
เดี๋ยวค่อยเก็บ
กุ้งกุ้ง
กุ้งอะไรครับ
เผา
เผา
เดี๋ยว
กุ้งกุ้งโดนเผาเหรอครับกุ้งโดนเผา
เดี๋ยวป้าไปเอาช้อน
ขนาดเท่าไหร่
นะคะขนาด
ขนาดเท่าไหร่ครับ
สี่ขีดค่ะ
สี่ขีดนะครับ
ตัวละเจ็ดร้อยหกสิบ ปลาวาฬปลาครับ เอามาพอดีเลย
มาแล้วครับที่เราคอยที่เราคอย นี่ครับ
อ่ะ เอาเปล่าเอาเนื้อไงเอาแต่เนื้อไหม
ผม จานเด็ดฮะสั่งเบิ้ล
เอาแต่เนื้อไหม เอา เดี๋ยวก็งงกันอีกอันนี้อะไรคะ อ๋อสองเออใช่ สั่งแล้วงง
อืม
เอาไหมลูก ก็โอนได้คะ
แกะสดแกะ